นี่ครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้ย เป็นตาสอนให้ครับผมนี่เนาะ สำหรับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับผม นั่นก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับผมพี่น้องครับนี่ ป๊าด เป็นตาสอนให้ครับผม เอาครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้การเกษตรแชนแนล ครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผม เอาทีมงานแฮปปี้เฮาแพนกล้องมาเรื่อยๆพี่ ย่างตรงมาเรื่อยๆนะครับ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันเนาะ สำหรับข้าวเหนียวนาปีนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับผมนี่เนาะ นี่เอาแพนพี่น้องนี่ครับนี่เนาะ นั่นก็คือข้าวที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ เอาก่อนอื่นหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรสิลงไปยังแปลงของข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เบื้องต้นนี่ครับ เบื้องลักษณะของต้นซะก่อน ความสูงนี่อยู่ระดับเอวครับผม ความสูงอยู่ระดับเอวเนาะ ความสูงอยู่ระดับเอวนะครับ แล้วก็นานี้เป็นนาดำครับพี่น้องครับนี่เนาะ ใส่เพียงกีบสองกีบเท่านั้นนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ ก็ผลปรากฏว่า นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดีนะครับ ที่สำคัญที่สุดนี่ มีระแงะนะครับ ในการจับนี่ของเมล็ดนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ป๊าด เป็นตาสอนให้นะครับ สองสามห่วงเนาะ มีระแงะจับกันได้ถี่นะครับ ซึ่งก็เป็นผลดีตรงที่บอกว่าลำต้นแข็งแรงแล้วก็แตกกอได้ดีนะครับ 120 เส้นนะครับ ประมาณเพียงเอวนี่ บ่ล้มแม้แต่ต้นเดียวครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นนะครับ เว้าถึงเรื่องของระแงะการจับนี่ จับหมากจับถี่กันมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งเอา ทีมงานเฮาแพนให้พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งกันเบิ่งเนี่ย ป๊าด แต่ละห่วงแต่ละห่วงครับพี่น้องครับนี่ เหลียวมาทางนี้แดงองตรงอยู่ที่เดียวนะครับผม นี่ขนาดเป็นนาโคกแน่จักหน่อยนะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ แล้วก็น้ำตอนนี้ก็แห้งแล้วครับผม ก็ได้เวลาพอดีเนาะ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับผม ที่อายุการเก็บเกี่ยวนะครับ หลายกว่าหมู่แน่จักหน่อยนะครับ นั่นก็คือการเกี่ยวเนี่ยประมาณจักปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผม ทั้งรถเกี่ยวกันแล้ว ข้าวแล้วน้ำไปทั้งเบิดแล้วนะครับ ให้เหลือเฉพาะข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เพิ่นก็สิบ่ได้ญาติกันเนาะ สำหรับลักษณะของพันธุ์ข้าวนะครับผม ที่สำคัญที่สุดครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นข้าวเหนียวนะครับ ที่มีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ นอกจากผลผลิตที่สูงแล้วครับ เนื่องจากว่า มีการจับของละแงนะครับที่ถี่อย่างมากๆนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับ เมื่อเอาไปทำการสีทำการนึ่งแล้วเนี่ยครับก็สิมีลักษณะเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอม ผมบอกว่ามีกลิ่นหอมมากกว่าข้าวทุกสายพันธุ์นะครับ ที่ทำการทดสอบมานะครับ ผม บ่ว่าสิเป็น กข 6 นะครับ หรือว่าข้าวสายพันธุ์อื่นนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้ทำการกินมานะครับเนาะ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์เป็นข้าวเหนียวที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ ตอบโจทย์นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผม ต้นเตี้ย ลำต้นแข็งแรงนะครับ แล้วก็แตกกอได้ดีนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ล้มครับพี่น้องครับ และนอกจากนั้นนะครับ มีระแงะจับที่ถี่นะครับ แล้วก็รสชาติของข้าวนะครับ เหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมเนาะ เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากสิได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ กับประสานมาโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับ เห็นบ่เนี่ย ปลูกประมาณไร่เศษๆเท่านั้นนะครับผม 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 065 ครับ 0495999 นะครับผม เอาโทรศัพท์มาโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับผม เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม ท่ามกลางบรรยากาศนะครับ ความงดงามนะครับ ของข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งซอยกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ บุ้ย เป็นตาสอนให้ครับผม สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเรานะครับ